ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีนะครับพระ หลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ ปีสองห้าสามแปดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ มีจุดนะครับ บอก ถึงความเก๋แท้ได้เลยนะครับ เป็นสามพิมพ์นะครับ ก็มีนะครับเนื้อเงินพ่นสายประกายเพชรนะครับ เนื้อเงินขัดเงานะครับ แล้วก็เนื้อสามกษัตริย์นะครับ ซึ่งทั้งสามแบบนี้นะครับล้วนแต่ เป็นพระที่นะครับ มีราคาสูงนะครับเป็นที่ นิยมของ นะครับ วงการนะครับ ซึ่งนะครับ ตามที่ผมดูนะครับคนที่บอกมาแนะนำจุดนะครับ วิธีดูว่าของแท้เป็นยังไงนะครับ ดูแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับเก๊นะครับ นะครับ พระตำรวจก็ต้องให้ตำรวจนะครับแนะนำนะครับ ในนะครับในพระโสธร แปดสิบปีนะครับหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนี้นะครับ พระตำรวจทำนะครับ คิดว่าจะปลอมได้ง่ายๆเลยครับไม่มีทางนะครับ นะครับ จุดที่นะครับ วิธีดูนะครับเก๊แท้นะครับ ไม่ใช่ดูที่เส้นคอไม่ใช่ดูที่เส้นด้ายอะไรนะครับดูที่นะครับด้านหลังนี่นะครับ ตาโล่เขนนะครับกับตัวหนังสือนะครับ ตลอแปดสิบปีนี่แหละครับ นะครับ ตาด้านหลังนี้เขาเรียกตาโล่เขนนะครับ นี่นะครับทั้งสามองค์นี้นะครับ เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับให้ท่านดูลักษณะ ตาโล่เขนนะครับ เป็นไงครับ จะมอง ไกลมองใกล้นะครับทั้งสาม องค์นี้นะครับตาโล่เขน จะมีลักษณะเป็นกระทะใช่ไหมครับ ต้องเป็นโล่จริงๆนะครับ เรามาดูในพิมพ์แรกนะครับพิมพ์เนื้อเงินพ่นสายประกายเพชรนี้นะครับ ลักษณะองค์พระนะครับทั้งสามพิมพ์นี้เหมือนกันหมดนะครับ แม่พิมพ์เดียวกันนะครับ เนื้อเงินพ่นสายประกายเพชรนี้นะครับ ที่เรามองดูเหมือนว่าองค์พระจะอวบอ้วนอวบใหญ่นะครับก็เพราะมีการพ่นทรายแค่นั้นเองนะครับ ขนาดองค์พระไม่ได้ใหญ่นะครับเท่าเดิมครับเท่ากันนะครับ ตัวอักษรด้านหน้านะครับคำว่าโสธรนะครับแล้วก็ยันอุณาโลมนะครับ ก็มีขนาดเหมือนกันเท่ากันนะครับ นี่นะครับให้ท่านดูนะครับดูจากของจริงดูจากองค์แชมป์ๆนะครับ พระตำรวจก็ต้อง ให้ตำรวจแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่านะครับตาโล่เขียนดูยังไงของแท้นะครับ องค์ที่สองนี่ก็เป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับ ให้ท่านดูนะครับ ลักษณะตัวอักษรเหมือนกันไหมครับ ด้านหน้าโสธรตัวอุณาโลมนะครับแม้แต่นะครับ อาร์มรองนะครับ ด้านหลังก็นะครับตาโล่เขนนะครับแปดสิบ ต่อรอแปดสิบปีนะครับ เหมือนกันนะครับ รูปทรงองค์พระจะขนาดเท่ากันเลยนะครับไม่มี ไม่มีแบ่งแยกไม่มีว่า คอสามเส้นคอสองเส้นอะไรนะครับ ลักษณะเส้นคอนะครับ ก็จะติดนะครับสามเส้นเหมือนกันหมดนะครับไม่มีครับสองเส้นสามเส้นนะครับ ไม่ไม่ใช่สามเส้นนะครับสองเส้นครึ่งนะครับ อันนี้ก็เนื้อนะครับสามกษัตริย์นะครับ สามกษัตริย์ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผืนเหรียญก็ต้องเป็นเนื้อเงินนะครับ จีวรก็จะเป็นนาคเนื้อนาคนะครับ ฐานก็จะเป็นนะครับทองคำนะครับ เคลือบทองคำ ทีนี้นะครับ จากที่ท่านได้เห็นแล้วนะครับท่านได้สังเกตเห็นไหมครับลักษณะของ ตัวหนังตัวอักษรนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่าโสธรจะจะเป็นตอรอแปดสิบปีหรืออุณาโลมนะครับ จะไม่ใช่นะครับไม่ไม่มีลักษณะเป็น แท่งสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นตัวหนังสืออักษรแบบโรมันนะครับเหลี่ยมนะครับ จะมีเหลี่ยมหลายๆเหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็นแบบว่านะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยม จัตุรัสนี่เก๋เลยนะครับนี่ท่านดูนะครับมันจะเป็นมิตินะครับ ให้ท่านเข้าใจว่าอักษรโรมันนะครับโรมันโรมันเหลี่ยม นะครับต่อเต่าก็จะนะครับมีหางนะครับ ทุกตัวจะมีหางมีหัวมีเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมนะครับจะมีเหลี่ยมลบมุม ตาโล่เขียนก็จะให้ท่านนึกภาพนะครับกระทะนะครับเอากระทะคว่ำไว้นะครับ ดาบนะครับ อันที่นะครับไขว้นั่นคือดาบนะครับ ท่านสังเกตปลายดาบทั้งสองข้างให้ดีนะครับด้านบนกับด้านล่างปลายดาบนั้นจะ งงโค้งงอนะครับปลายตรงปลายนะครับมุมแบบ มุมปลายดาบกับ ทั้งสองข้างนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ นะครับ ของเก๋นี่ก็จะตรงๆไปเลยนะครับ ตาโลเขียนก็เหมือนกันครับ อ่านี่ให้ท่านดูนะครับองค์ข้างบนนี้นะครับเป็นของแท้นะครับ ส่วนสององค์ข้างล่างนั้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้ครับแต่ผมรู้แต่ว่าตาโลเขียนผิดนะครับ แล้วก็ตัวอักษรก็ผิดนะครับตัวอักษรเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแท่งนะครับสององค์ข้างล่างนะครับ นะครับองค์ข้างบนนี้นะครับ นี่คือตาโลเขียนที่ถูกต้องนะครับองค์ข้างบนนะครับ ที่มีดาว ติดไว้นะครับ แม้กระทั่งว่า องค์ข้างล่างนี้จะโลเขียนจะเป็นกระทะนะครับ แต่นะครับให้ท่านเข้าใจคำว่าโลเขียนนะครับ หน้านะครับหน้าจะเป็น จะว่าเป็นยักษ์ก็ไม่ใช่จะว่าเป็นสิงห์ก็ไม่เชิงนะครับ ท่านต้องเคยเห็นนะครับตำรวจทุกคนเขาจะคุ้น ตานะครับ ให้ท่านอยากซื้อ โสธรนะครับท่านให้ตำรวจดูให้ใช่ตาโลเขียนหรือเปล่านะครับเขาจะรู้เลยนะครับตำรวจ มันจะคุ้นตาของตำรวจเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับจะไม่นะครับ สององค์ข้างล่างตาโลเขียนนะครับจะไม่เป็น ก้นกระทะนะครับ เหมือนกับองค์ข้างบนนะครับอันนี้ก็อีก องค์นะครับ ที่สำคัญนะครับตรงตาโลเขียนนะครับถ้ามีการสัมผัสจับต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ เงินพ่นทรายประกายเพชรหรือเงินขัดเงาหรือเงินสามกษัตริย์นะครับ จะต้องออกเป็นสีเงินเท่านั้นนะครับ ตาโลเขียนจะออกเป็นสีเงินเท่านั้นนะครับ จะไม่ออกเป็นสีอื่นเพราะสีเงินเป็นสีพื้นหลังนะครับเป็นสีหลักนะครับ นะครับ ถ้ามีการหลุดลอก ล่อนออกนะครับ ตานะครับตาโลเขียนนะครับเห็นไหมครับจะต้องเป็นสีเงินเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์หรือเงินพ่นทรายหรือเงินขัดเงานะครับ จะไม่หลุดล่อนออกเป็นสีหน้าเป็นสีอย่าง การภาพที่ท่านเห็นนะครับคือองค์ข้างบนนี่ของจริงนะครับดูง่ายมากครับ จำไว้นะครับตัวอักษรไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับไม่ใช่ตั้งเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นแปดเหลี่ยมนะครับถ้าคลิปนี้ท่านชอบก็กดไลค์กดติดตามขอบคุณ